สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆ นะครับ สิแห้งแล้งแน่เนาะครับ หน้าแล้งอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง เมื่อวานก็บ่ได้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง เป็นเมื่อยๆ นะครับ มื้อนี้ก็ตัดสินใจว่าสิถ่ายดีบ่ถ่ายดีครับพี่น้อง ก็เลยอ่ะ ถ่ายก็ถ่ายครับ ข้าวสีข้าวมื้อนี้ก็ประมาณ 30 กว่าสอบครับ แล้วประมาณเกือบบ่าย 2 ครับพี่น้อง ก็เรื่อยๆ ครับ สีข้าวทุกมื้อนี้ก็ เพราะว่าใกล้สิสงกรานต์ก็สิมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง อีกประมาณพุ้นล่ะครับ หลังสงกรานต์ล่ะครับ ก็สิจั่งสิซาครับ พุ้นล่ะ 20 21 พุ้นล่ะครับพี่น้อง ก็ค่อยสิซานะครับ ช่วงนี้ก็สิ 30 40 กระสอบ ใกล้สิฮอดสงกรานต์ก็สิหลายขึ้นแน่ครับ เพราะว่าลูกเขาเจ้ามาจากต่างจังหวัดเนาะครับพี่น้อง ก็สิหลายขึ้นนะครับ <coughs> แล้วก็มื้อนี้นะครับ บรรยากาศยามแลงๆ นะครับ ก็สิมาเฮ็ดแนวกินนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังกินนะครับพี่น้อง ก็ว่าสิตำบักหุ่งกินกับทอดปลาทะเลนะครับ ปลาหวาน ที่ปลาหวานโรยงาครับพี่น้อง กับปลาหมึก ทอดกินกับข้าวเจ้า ตำบักหุ่งฮ้อนๆ คือสิแซ่บครับพี่น้อง ข้างหลังผมก็เป็นต้นบักหุ่งนะครับ ต้นบักหุ่งอีแม่อยู่สวนนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเก็บบักหุ่งเก็บผักนะครับ มาตำกินนะครับ แซ่บๆ ยามมื้อแลงครับ กินกับข้าวหุงฮ้อนๆ ครับ ไปพี่น้อง ไปหาเก็บบักหุ่งเก็บผักกันครับ มันสิค่ำ มันก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆ นะครับ แสงก็สิเบิดล่ะ กับฮั้วก็สิมีแต่ผักไทรนะครับ หรือว่าบักมะระขี้นกนะครับพี่น้อง บักหุ่งกกนี่เป็นบักหุ่งเถิกซ้ำ ผมก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งหลายแล้วนะครับพี่น้อง เก็บยอดไปกินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บ เก็บไปหลายก็กินบ่เบิด ไปกินยามใดก็จะมาเก็บเอาครับ เพราะว่าก็คือจั่งเป็นตู้เย็นเฮาอะครับพี่น้อง มีผักสวนครัวเนาะ เบิ่งหน่วยมันติล่ะครับพี่น้อง ตาออนซอนแฮงครับ หน่วยมันน้อยๆ กำลังขึ้นหลาย เอาบักหุ่งกกนี่ล่ะ พอหน่วยหนึ่ง หน่วยน้อยๆ พอตำแล้วนะ ส่ำนี้ครับ พอตำแซ่บแล้วแลงครับ สิเอาทูนหรือว่าคูนนะครับ เดี๋ยวสิตัดเอาทูนครับ ก้านทูนไปกินกับตำบักหุ่งนะครับ ก้านทูนป้า ก้านทูน นี่ก็ต้นบักหุ่งอีแม่นะครับ ต้นหนึ่ง ไป เดี๋ยวไปยำบักหุ่งกันก่อน ครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามายำบักหุ่งกันนะครับพี่น้อง ผมมักเส้นขูดเด้อครับ เอ้ย เส้นฝานเด้อ บ่มักเส้นขูดครับ มักเส้นฝานเอาครับ สับยำเอา มันจั่งเข้าน้ำเข้าเนื้อผมว่า แบบตำบ่หลายนะครับ ตำน้อยๆ พอแซ่บพออิ่มนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนยำแล้วนะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาทอด นี่ครับ ปลาหวานห้อยง่ากับปลาหมึกครับ ปลาหมึกซื้อมาแต่ไปชลบุรีพู้นล่ะครับ ปลาหวานดึงออกก่อนนะครับ มันไหม้ไวนะครับ เพราะว่ามันมีงา มันหวานนำนะครับ ต้องใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะครับ ทอดกินกับตำบักหุ่งครับ ทอดบ่โดนนะครับ เพราะว่ามันแห้งแล้วก็มันหวานนำนะครับ ถ้าทอดโดนมันสิขมนะครับ นี่ครับ ทอดกรอบๆ กินกับตำบักหุ่งครับ แซ่บเข้ากันเลยครับผมว่า ทอดปลาหมึกก่อนจักโตครับ ทอดหลายก็กินบ่เบิดครับ สิคาถ้วยคาจานอยู่จั่งซั้นนะครับ เพราะว่าอีพ่ออีแม่ลาวก็บ่ค่อยกิน ปลาหมึกคือกันครับ ไหม้มันก็สิขมนะครับ ถ้าทอดไหม้ ไหม้หลายนะครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปตำบักหุ่งกันต่อครับ มาครับพี่น้อง มาตำบักหุ่งกันที่นี่ครับ อันนี้บักพริกแห้งนะครับ ใส่กระเทียมครับ ผมตำทั้งโต๊ะนะครับ มันก็สิสะเทือนเนี่ย ตำพอแหลกนะครับ ใส่บักเขือนะครับ ว่าบักเขือก็สิแก่ซ้ำ ใส่พอเป็นยา ใส่บักเขือเทศครับ ใส่ผงชูรสครับ ปรุงธรรมดาครับพี่น้อง ผมอยากใส่หยังผมก็ใส่ครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลตัดรสนะครับ ใส่บักนาวจักสองเปียงก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันส้มมันสิเอาคืนบ่ได้ครับ เพราะผู้เฒ่าอยู่บ้านบ่ค่อยกินส้มเท่าใด น้ำปลาครับ นี่ปลาแดกครับ ผมสิใส่โตปลาแดกนำนะครับ โตปลาแดกบ้านนี่นะครับ นี่ครับ ใส่น้ำปลาแดกบ้านนำจักหน่อยครับ ยั่ว ยั่วก่อนนะครับ ให้บักเขือเทศออกน้ำนัวก่อนครับ ไปกินแล้วครับ คือหอมแท้ เดี๋ยวขออนุญาตชิมกันนะครับ อ่ะครับพี่น้อง แล้วแล้ว นี่ครับ ใส่เส้นบักหุ่งกันครับ ตำน้อยๆ นะครับ จั่งสิแซ่บ ตำหลายมันหลายโพดมันบ่แซ่บครับ หอมปลาแดกครับ นี่ตัวปลาแดกนะครับ เดี๋ยวตักใส่จานครับ หอมๆ ครับพี่น้อง สีสันตาแซ่บครับ นี่ครับ เดี๋ยวได้ครับ ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เป็นเงา นี่ครับพี่น้อง โตปลาแดกเน้นๆ ครับ เน้นๆ ไปกินข้าวแลงกันครับ มาครับพี่น้อง กินข้าวครับ ตำบักหุ่งครับ <coughs> อูปลาสะทงครับ ไอ้ทอดปลาหวานกับปลาหมึกครับ แล้วก็แจ่วผักใส่ครับ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ ครับ เข้ากันเป็นตาหน่ายเลยครับ ตำบักหุ่ง ใส่น้ำปลานำนะครับ สุดยอดนะครับ มามาครับพี่น้อง กินข้าวแลงครับ มามาพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ กินข้าวแลงนำกัน
ตำบักหุ่ง
อีพ่อลาวบ่ทันได้หิวนะครับ
น้ำหลายมันฮ้อน
มันฮ้อน ลาวกินน้ำหลายครับ ลาวบ่ทันได้อยาก
อ่อมปลาหักกล้วย
อูปลาหักกล้วย ตำบักหุ่งกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ ครับ เข้ากันเป็นตาหน่าย
ก็เอาแกงผักหวานบ่
บ่ บ่มีไข่มดแดงบ่แซ่บ แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
แซ่บ
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันเด้อครับพี่น้อง หิวข้าว อ้าวครับพี่น้อง ผมก็สิมาปิดคลิปนะครับพี่น้อง ว่าหั้นก็กินข้าวแล้ว เก็บเมี้ยนของแล้วก็ <coughs> เข้ามาปิดคลิปอยู่ในห้องนอนนะครับพี่น้อง ข้างนอกฮ้อนหลายพี่น้อง <coughs> ทางพี่น้องยามกลางเว็นฮ้อนบ่น้อครับพี่น้อง อยู่อุบลนี่ อู้ย ฮ้อนแฮงครับ สีข้าวอยู่ในโรงสีอะครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ ขนาดมีพัดลมเป่าซอยอยู่นะครับพี่น้อง กะโรคหน้าฮ้อนนี่กะ คือผมอะครับ เจ็บท้อง ท้องเสียนะครับ ฮีทสโตรกนะครับ โรคลมแดดเนาะครับ กะ <coughs> ระวังกันนำเนาะครับพี่น้อง กะคลิปนี้กะสิบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกัน EP หน้าหรือว่าคลิปหน้านะครับ กะฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้ช่อง ThorUbon KhonBanKhame บ่กดข้ามโฆษณานะครับพี่น้อง กะไว้พ้อกัน EP หน้าครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ